มาแต่มาม่าน้อง เอา นั่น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  อืมนั่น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 
เขากินมันกันแบบนี้เหรอคะลูก หืม
ไม่ไม่กล้าน้องก็นอนเนี่ย
เออ
หาท่า
อยู่ในถุงดีๆเอามาเทลงพื้นแล้วก็มานอนเก็บกินเนี่ยนะ หืม มันอร่อยเหรอ
มันอร่อยมากเลยนะ
แล้วทำไมกินในถุงมันไม่อร่อยเหรอ
มันก็มันก็อร่อยมันมีประโยชน์มากเลยอ่ะ
มีประโยชน์มากเลยโอ
ว้า
้
มันไม่ใช่กินนะ อืมอืมอืม
<laughs> กินในถุงไม่อร่อยว่างั้น
อืม
อืม
อืม อืม
ดีนะกวาดบ้านแล้วเนี่ยมันกินแบบนี้ได้แบบเนี่ยได้ยังไงเนี่ยลูก
อืม อร่อย
<laughs>
น้ำน้ำน้ำ
กินเร็วๆเลยแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
เก่งมาก
อืม
เคสนี้ค่ะ